สวัสดีครับ วันนี้ผมสอนโหลดเกม Bendy ครับ เป็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้โปรเรสนะ ลักษณะแบบนี้ครับ ตอนแรกเราต้องเข้ามาใน YouTube ครับ เดี๋ยวแรกก็พิมพ์ว่าการดาวการโหลดเกม Bendy กดไป กดไปปุ๊บก็มันสามารถโหลดไปได้ใช่ไหมแล้วก็มันที่ Google พิมพ์ว่า เอ โอ แบบแบบนี้เขาต้องรอให้คนตัดตลอดสักอย่างมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดคำว่าการดาวน์โหลดครับกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปรอกันครับจะเป็นแบบนี้ครับเมื่อคนดาวน์โหลดเสร็จว่าไปได้เอากลับเข้ามาที่ Google มันผมจะสต็อปคลิปกันครับพิมพ์ว่าแบบนี้ครับจริงๆพิมพ์ว่าแล้วก็พิมพ์ว่าแบบนี้เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับกดคำว่านี่ครับกดเสร็จมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคำว่าดาวน์โหลดกดคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดผมที่ผมรีวิวไปแล้วครับที่ผมรีวิวใช่ไหมแล้วก็ดาวน์โหลดแบบนี้กำลังดาวน์โหลดครับแบบนี้ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จ stop เสร็จเสร็จก็กดตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ได้ได้ได้มีน้องนะ
ผมจะเย่น้องรับน้องรับว่ากระตื่นใหม่วะ
ก็ไปเสียงดังนี่อย่างตัวเสียงดังน้องตื่นกะ
โอ้ผมไม่ค่อยถ่ายธรรมดา
ไปที่อะไรไปที่อะไรไทยมาได้น้อง
กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดปุ่ม แล้วก็รอเมื่อดาวน์โหลดเสร็จ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ ดาวน์โหลดมันจะเหมือนโทรศัพท์อื่น ต้องรอแค่นิดเดียวก็โหลดเสร็จแล้ว เรากดดาวน์โหลดแบบนี้ แบบนี้ครับกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ แบบนี้ครับ กดครั้งที่พิมพ์ พิมพ์ว่าเป็น เดี๋ยวผม พิมพ์ว่าเป็นดีครับพิมพ์ปุ๊บ ดาวน์โหลดเป็นดีผมดาวน์โหลดเสร็จ ดาวน์โหลด ผมไม่รู้ ขันลบ นี่ นี่ตัวนี้เอง เบนดี้เดอะอิงลิช